สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผม หมูบินอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา reaction ประกาศซิงเกิลที่ 43 ของ BNK นะครับ แล้วก็เปิดตัว วันที่เดบิวต์นะครับของรุ่น 4 นะครับ ว่าจะมีเพลงอะไรบ้างแล้วก็ กี่คนที่จะมาเดบิวต์นะครับ ส่วนซิงเกิลที่ 13 นั้นนะครับ ก็จะมี ใครบ้างนะครับ แล้วก็เพลงอะไรของ BNK นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอให้เพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ โอเคครับก็มาดูกันครับว่า ซิงเกิลที่ 3 เพลงอะไรบ้างแล้วก็ มี ซิมเบสกี่คนนะครับ มาดูกัน BNK 48 ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดปี 2022 และพบกันใหม่ในปีหน้า 2023 วันนี้พวกเรา ของขวัญสุดพิเศษ for you สำหรับคุณ ประกาศนี้ BNK รุ่นที่ 4 เดบิวต์โอ้โห มาแล้วครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ ตอน Song Title เพลงนี้เป็นเพลงของรุ่น4ที่จะเดบิวต์กันนะครับแต่ผมอ่านชื่อไม่ออกก็ขออภัยด้วยนะครับ เบอร์รี่มาแล้วครับ เอมมี่ครับ เจลลี่โหน่ารักมาก แอลครับ มีมารีน มิชา เนเน่ ปามี่ แพท ซินดี้ วาวาโห11คนเดบิวต์ทั้งหมดเลย สุดยอดครับ เยี่ยม เยี่ยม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  อ้าวยังไม่จบยังไม่จบ เหลือ BNK ปีหน้า ถึงเวลาสำหรับ ยุคสมัยใหม่ ของ BNK 48 ซิงเกิลที่13ซิงเกิลที่13นะครับ16ซิมบัสสึ คนแรกโอ้โหเชือปาง เชือปางมาแล้วครับ มิโอริโอ้โหสจังวัดจังสจัง เอา วีเว้ยวีเลยจาง วียา ฟอนมีวีต้องมีฟอนนะ มีต้องมีวีต้องมีฟอน มีวี จีจี้ของผม จีจี้ของผม โอ้โหมินมินนี่ ติดทุกซิงเกิล โอ้โหนิว โอ้ย น่ารักมาก เอารุ่น3ฮูปมาแล้ว ฮูปมาแล้ว รุ่น3มาแล้ว พายย่ามาแล้วครับ รุ่น3มี2อะ3ครับแพมแพม3ครับแพมแพมแล้ว เอารุ่น4น้องแฟม เซมบัตสึครั้งแรกคือใครเอ่ย เอา โมนี่โอ้โมนี่ มาละมาละ เอ้ยเจลลี่ รุ่นสี่มาแล้วครับ ใครอีก แพท รุ่นสี่ครับ แอลก็รุ่นสี่ด้วยโอ้โห ตำแหน่งแดนเซอร์ ตำแหน่ง center ใครเอ่ย ใครเอ่ย เช็ดเค แพนเค้ก แพนเค้กเก่งใส่น่ารักอ่ะ น่ารักมาก เฮ้ยเพลงนี้ เยี่ยมครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ reaction title ของBNK ซิงเกิลที่ 13 เซมเบสึนะครับ 16 คนนะครับ คนที่เป็น center คือ น้องแพนเค้กนะครับ แล้วก็มีรุ่น 4 มีอยู่ 3 คนด้วยนะครับ และเพลงของ ซิงเกิลที่ 13 นี่ครับ เป็นเพลงของ AKB นะครับ เพลงชื่อเพลงไงผมไม่รู้นะ แต่ผมไปฟังแล้วก็ เพราะมากแล้วก็ เพลงของ AKB เพลงเนี้ย เมื่อ 12 ปีที่แล้วเนี่ย ดังมากนะครับ นะนานมาก 12 ปีนะครับ ซิงเกิลที่ 13 นะครับ รุ่นแรกนะครับ ติด 2 คนคือเชอปางกับมิโอรินะครับ น้อง สัจจังไม่ติดนะครับ เสียดายนะครับ อยากให้น้องสัจจังติดด้วยนะครับ เอาละครับเรา reaction เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ จะมี reaction ใหม่ๆ ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วก็ใครที่อยาก ทักกันทางข้อความด้านล่าง เขียนมานะครับเขียนติเขียนชมได้นะครับนะวันนี้ผมเก่งโมบินลาไปก่อน สวัสดีครับ ป้า